ไข่เจียวแหนม แหนมยายกะลา กะลอ แซ่บแซ่บพี่น้อง กินดิบก็ได้ ทอดก็ได้ แหนมเน้นๆ ใส่ไข่เฉพาะว่าให้มันนั่น แหนมติดกันซื่อๆ เด้อพี่น้อง แหนมยายกะลา แหนมอร่อยมาก ให้มันหอมๆ เดี๋ยวจะพลิกดู มันสิพลิกมันเป็นแผ่นบ่น้อ จะกลับมันสิเป็นแผ่นบ่พี่น้อง กลับไข่มันสิเป็นแผ่นบ่น้อ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนจบเด้อ